มากินกันจ้า โอ้โห สุดๆ ให้ดูจ้ะ ส้มตำส้มตำส้มตำ ส้มตำตำไทยนี่ใส่กุ้งตัวโตๆเลยเห็นไหมปะ ใส่กุ้งตัวโตๆเลยใส่กุ้งตัวโตๆเลย แซ่บบ่ เดี๋ยวดูซิว่าแซ่บไหม อร่อย ใช้ได้เลยคุณผู้ชมมาดูเราตำไทยตำไทยตำไทย ร้านแคนนาบิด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  ทำอร่อยมาก ฉันบอกให้ซื้อกุ้งแห้งแบบไซส์พิเศษมาเลย อร่อยมาก ฉันสอนเขาบอกว่า มะละกอต้องฝานเส้นใหญ่ๆ ใหญ่ๆแบบนี้เลย เสร็จแล้วต้องแช่ในน้ำเย็น10 นาทีแล้วก็ใส่สะเด็ดน้ำแล้วก็ใส่ถุงแช่ตู้เย็นเวลาคนมากินค่อยตำค่อยออกมามันก็จะกรอบ แล้วถั่วลิสงอ่ะไม่ต้องตำให้โรยหน้า ตำแล้วรสชาติมันเปลี่ยนไป อันนี้อร่อยอร่อย ใส่พริกแห้งตำ ใส่พริกแห้งตำมันไม่เหม็นเขียว ตำส้มตำอร่อยมาก แล้วเสร็จแล้วมีกระหล่ำปีมีผักสวยงามเลยดูดิ มืออาชีพเลยนะเนี่ย ผักล้างสะอาดเลย เนี่ย มากินเลยมากินเลยร้านแคนนาบิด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  ทางเดินระหว่างใบหยก1ไปใบหยก2ค่ะ บ้านเลขที่120ถึง/112ขายถึงแค่6 โมงเย็นนะ มากินได้น่องไก่ทอด20 ส้มตำอร่อย ส้มตำคนชอบไปขูดฝอยๆนะ อันเนี้ยมันกรอบอร่อย ต้องแบบนี้เลย คือต้องหั่นเส้นใหญ่ๆหนาๆแล้วมันจะกรอบ ไม่ต้องตำแค่คุกก็พอเนี่ย วันก่อนไอ้กุ๊กโง่นั่นน่ะมันตำจนน้ำเนี่ยมีแต่มะเขือมันตำมะเขือจนเละอ่ะจนแบบน้ำเต็มเลย ถูกต้องบีบี้เลเวอร์ ขับเฮาไม่เล่นเดี๋ยวติดคุกนะ ตำรวจเขาออกมาประกาศแล้ว ฉันไม่ได้เล่นขับเฮานะบอกให้ทุกคนรู้นะใครที่เอาไปเล่นนะเดี๋ยวกูจะดำเนินคดีให้หมด นะน่องไก่ทอด20 บาท อร่อยมาก น่องเดียวสิ อันเดียว20อันเดียว20ยืนว่าวมาแดกแต่ยืนว่าว นี่ลูกค้ามานั่งกินเต็มเลย ยืนว่าวมายืนแดกเลยยืนว่าวมาแดก แม่ป้อนแม่ป้อน ส้มตำอ้าปากอ้าปากยืนว่าว ล้างผักซะสะอาดเลย ลูกน้องฉันเนี่ยเป็นผู้ดีชาววัง ทำอาหารอร่อยทำอาหารสะอาด ฉันยังบอกว่าหนึ่งในล้านหนึ่งในล้านลูกน้องฉันคนนี้ ร้านแคนนาบิดแคนนาบิดจ้ายำ20ตำ20มากินได้เลยนะจ๊ะ น่องไก่20 บาทปีกไก่20 บาทหมูกระจก20 บาทแคบหมู20 บาท ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น50ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น50ใส่กระทะทองคำเลยน่ารัก อร่อย ถูกใจ เมื่อกี้เลยให้ทิปลูกน้องไป1,000ให้ทิปช่างแต่งหน้าไป100ให้เขาไปกิน ถูกแล้วอร่อยด้วยยืนว่าวต้องอร่อยด้วย มาเลยมากินเลยมากินเลย ส้มตำอร่อยมาก กินกับน่องไก่ทอดปีกไก่ทอดก็โรยกระเทียมเจียวด้วยนะ โรยกระเทียมเจียวด้วยอร่อยมาก เข้ากันเข้ากัน ร้านชันบิดชันบิดชันบิดอยู่ทางเดินระหว่างใบหยก1ไปใบหยก2บ้านเลขที่ 120/112 กุ้งแห้งตัวโตๆอร่อย ตำส้มตำอร่อยมากคือแบบบางคนเนี่ยตำแล้วแบบน้ำท่วมทุ่งเลยไม่อร่อย ตำจนมะเขือเละก็ไม่อร่อยตำจนแบบ มะละกอเขาใช้คุกเขาไม่ตำอันนี้มะละกอกรอบมากอร่อยมาก เนี่ยผักก็ล้างซะจนสะอาดเลย ล้างจนสะอาดใช้ได้ โอ้ยอิ่มแล้วอันนี้เขายกขึ้นมาข้าวเหนียวแม่กระติบนั้นแม่กินคนเดียวเลย คลิปที่แล้วกินแล้ว กุ้งตัวโตๆแล้วก็ถั่วลิสงแล้วก็คั่วเองไม่เหม็นเหินอร่อยมาก คนมารอกินเต็มเลยทำไม่ทันนะ นี่ลูกน้องทำมาอร่อยให้ติปลูกน้องไป1,000เลย ยืนว่าวอ้าปากยืนว่าวอ้าปากยืนว่าวอ้าปากอ้าปากอ้าปากแม่ป้อนจ้า เอาสุกมากินเลยลูกรัก เอาแม่ป้อนแม่ป้อนมาสุกมา เนี่ยน่ากินลูกรักเนี่ยลูกน้องทำสะอาดเนี่ยดูเด็กช้อนทองคำเนี่ย ผักผึกเขาล้างจนสะอาดเลยเนี่ย ส้มตำกรอบกรอบ ลูกน้องฉันเก่งมาก หายากลูกน้องแบบเนี้ย หนึ่งเดียวในโลกหนึ่งเดียวในโลก ทำอาหารก็อร่อยสะอาดด้วย มากินสุกัญญาลูกรัก น้องนิ้งมากินด้วยกันน้องนิ้งนะคะมากินด้วยกันค่ะน้องนิ้ง ลูกเจี๊ยบลูกเจี๊ยบมากินค่ะ ชามรุด ฉันไม่ได้ลงไปเลย ฉันอยู่บนคลินิก ฉันรู้ว่าฉันเสียงดังดุเดี๋ยวลูกน้องมันตกใจฉันก็เลยไม่ลงไปยุ่งเลย ให้มันทำอย่างกับว่ามันเป็นเจ้าของร้านน่ะเข้าใจป่ะ เราเป็นคนเสียงดังโวยวายเดี๋ยวลูกน้องตกใจออกหมด ฉันเลยไม่ลงไปยุ่ง กินอย่างเดียวค่ะ บีบี้มากินกับลูกรักบีบี้ วันนี้มากินได้เลยถึง6 โมงเย็นถึง6 โมงเย็นบีบี้บีบี้เลฟเวอร์ อาปากอาปาก อร่อยมาก มากินจ้า ชาบิง ช้อนทองคำเนี่ยดูเด็ช้อนก็เป็นทองคำ จานยังเป็นทองคำเลยเห็นไหมแก้วน้ำจะเป็นทองคำเห็นไหม ไฮโซสุดๆ20 บาท20 บาทแปลกที่สุดในโลกถูกที่สุดในโลกอร่อยที่สุดในโลก ลูกน้องถามว่าแม่ จะลดขนาดไซส์กุ้งไหมเราขายยำ20 บาทไม่ต้อง เอาให้คนมากินแล้วเขามีความสุขและอร่อย เจ๊งไม่ว่าอย่าให้กูเสียแน่ กระเทียมเจียวก็อร่อย ไม่ขมใช้กระเทียมไทย ดูจากจานทองคำ ไฮโซสุดๆ สุดไหมละมึง แม่แบบว่าค่ะเจ๊งไม่ว่าอย่าให้กูเสียหน้า อร่อย ลูกน้องฉันเก่ง เนี่ยอร่อยมาก กล้วยหล่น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  อุ้ยกล้วยหล่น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  นี่ แกดูดิ กินยังกินแก้วทองคำเลยเห็นไหมปะ เนี่ยดูเหยือกฉันแต่เนี่ย FC ให้มา ทันสมัยไม่มาจากรัสเซียในเหยือกนี้ เนี่ยดูสิ ไฮโซไหมไฮโซไหม ไฮโซสุดๆ อยากเป็นไฮโซ กินกับหรูๆหราๆแค่20 บาทมาแดก คนเข้าคิวเป็นล้านมึง รู้หรือเปล่า รีบมาแดกเลย ส้มตำกรอบอร่อยมาก แต่ว่าแม่กินเยอะละแม่ตักใส่ถุง แล้วก็เดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็นเราไว้กินกลางคืนนี้ เพราะว่าเดี๋ยว ลูกน้องเขาอะจะไม่มีเวลามาทำให้เรากินทั้งวันนะ อันนี้คือทำขึ้นมาให้กินรีวิว อันนี้เก็บไปแล้วก็เดี๋ยว ผักเก็บ อันนี้ก็ทำมาให้แม่รีวิวไง ไม่ใช่จะมาทำให้กินทั้งวันเขายุ่งคนกินเต็มร้านเลย ลูกน้องเก่งมาก นี่ไงคุณผู้ชมดูดิ เยอะนะเนี่ย ไปซื้อคนอื่นแค่เนี้ย80 บาท เนี่ยคนอื่นเขาขายแค่เนี้ย80 บาทนี่ผักแยก มาได้เลยทางเดินระหว่างใบหยก1ไปใบหยก2บ้านเลขที่ 120/112 นะคะเที่ยงถึง6 โมงเย็นเท่านั้นค่ะ Cannabis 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 ร้าน Cannabis ร้าน Cannabis ร้าน Cannabis โทรมาสั่งก็ได้แล้วเดี๋ยวให้ LINE MAN ส่งตามระยะทางนะคะ โทรมาสั่งก็ได้ค่ะโอนเงินมาเลยค่ะ 0051108280 กินเมนูอะไรโทรมาเลยส่งไลน์มาก็ได้ @leena.gang @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ค่ะ @leena.gang @leena.gang แล้วโทรมาที่ 0816304622 ค่ะร้าน Cannabis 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 ยำ20ตำ20